สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการประกาศ ยกย่องหน่วยงานในสังกัด สี่สิบห้า แห่ง องค์กรอิสระและภาคเอกชน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง เป็นองค์กรคุณธรรมส่งเสริมการขับเคลื่อน องค์กรคุณธรรมค่ะ ขับเคลื่อนสังคมไทยนะคะ ให้เป็นสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานอนุกรรมการด้านการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมค่ะ เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรประกาศยกย่ององค์กรคุณธรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา องค์กรอิสระภาครัฐ และเอกชนที่เข้าร่วม จำนวน หกสิบเอ็ด คน เพื่อยกระดับหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรมภายใต้แผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมไปถึงเป็นขวัญกำลังใจและแรงจูงใจ ในการพัฒนาส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมโดยเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินการขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ คือสังคมไทยเป็นสังคมคุณธรรม ที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งการจะบรรลุเป้าหมายได้นั้นเกิดจากการบูรณาการและความร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย ซึ่งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ก่อให้เกิดอุปสรรคในการทำงาน แต่ทุกภาคส่วนยังคงดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ โดยปรับเปลี่ยนการทำงานในรูปแบบของ New Normal โดยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดงานดังกล่าวสืบเนื่องจากมติคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศยกย่องชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมการประเมิน และเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมซึ่งเป็นภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะในการประกาศยกย่องสองส่วน ประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยงานภายในกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับกิตติบัตรจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ประธานอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ตามระดับที่ประเมินจำนวน สี่สิบห้า แห่ง ประกอบด้วยระดับต้นแบบจำนวน เจ็ด แห่ง ระดับคุณธรรมจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง และระดับส่งเสริมคุณธรรมจำนวน สิบเอ็ด แห่ง สอง องค์กรอิสระภาครัฐและภาคเอกชน ได้รับเกียรติบัตรจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ประธานอนุกรรมการด้านการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ตามระดับที่ประเมินจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง ประกอบด้วยระดับคุณธรรมต้นแบบจำนวน สี่ แห่ง ระดับคุณธรรมจำนวน สามสิบเก้า แห่ง และระดับส่งเสริมคุณธรรมจำนวน เก้า แห่งเพื่อเป็นการจุดประกายให้กับทุกองค์กร เกิดการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่องค์กรคุณธรรมในระดับต่างๆ ที่สามารถเป็นแรงจูงใจ และเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆ และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมไทย ให้เป็นสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป